ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับเกษตรแนวใหม่ครับ ในหลายๆคลิปก็เราพาไปดูที่สวนลิ้นจี่นะครับก็ที่ขามเท่าที่ทำกิ่งพันธุ์ ลิ้นจี่คุณภาพดีนะครับอีกที่หนึ่งก็ ก็อยากจะแนะนำครับแนะนำท่านผู้ชมแล้วก็แนะนำเกษตรกรทุกๆท่านครับว่าก็มีอีกสวนหนึ่งครับสวนพินุชนะครับที่อยู่บ้านโพนทาเนาะ
ครับ
ตำบลกุตะไก้อำเภอปาปากครับที่ทำกิ่งพันธุ์ลิ้นจี่นพหนึ่งคุณภาพดีเหมือนกันนะครับก็ในราคาที่ถูกก็มีไซส์ห้าสิบเนาะใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ไซส์ห้าสิบครับก็ ลำต้นตั้งตรงนะครับทรงสวยนะครับก็ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับตัวตัวนี้เป็นรับรองพันธุ์สายพันธุ์แท้เนาะพี่เนาะ
ครับ
รับรองสายพันธุ์แท้แล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือไซส์หนึ่งร้อยนะครับสำหรับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่ สนใจนะครับเรื่องของกิ่งพันธุ์ลิ้นจี่ก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ทางสวนพี่นุชไปนะครับก็โทรมาสั่งซื้อกับ พี่นุชเองนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์แท้นะครับของนพหนึ่งนะครับที่ รสชาติอร่อยนะครับไม่เหมือนกับที่อื่นที่สำคัญก็คือเป็นพืช จี ไอ ของนครพนมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยอุดหนุนนะครับกิ่งพันธุ์ แล้วก็ผลผลิตลิ้นจี่นะครับจากสวนพี่นุชนะครับแล้วก็พี่กัญญา ที่อำเภอปาปากหรือว่า ใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับใกล้ๆก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
อยากจะปลูกนะครับอยากจะได้กิ่งพันธุ์ไปปลูกวิธีการปลูกยังไงดูแลยังไงนะครับก็เข้ามา สอบถามกับทางพี่นุชได้นะครับก็ ถือว่ามีประสบการณ์ปลูกมาแล้วกี่ปีนะพี่
ปีที่ห้าเลยครับ
ปีที่ห้านะครับปีนี้ก็ถือว่าผลผลิตเยอะ
เยอะครับเยอะครับ
เมื่อวานมีคนมาเหมาสวนไปด้วยนะครับ
ครับ
โอ้รู้สึกว่าปีนี้จะแต่ว่าปีหน้าก็คงจะออกเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับสำหรับปีหน้านะครับใครที่ปีนี้ใครยังไม่ได้ชิม ลิ้นจี่นะครับนพหนึ่งก็ปีหน้าสำหรับ
ครับปีนี้หมดแล้ว
อ่าปีนี้หมดแล้ว <laughs> ปีหน้าก็โทรมาสั่งจองได้นะพี่เนาะโทรมาสั่งจองตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนาะ
ได้ครับได้
ก็อาจจะช่วงเมษาไหมพี่เมษาเนาะ
น่าจะมีนา
อ่ามีนาก็เริ่มสุกแล้วนะครับก็เข้ามา
ประมาณมีนาเนี่ยครับ
สั่งซื้อหรือว่ามาชิมได้ที่สวนที่ บ้านโพนทาตำบลกุตะไก้อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์สวนพินุชพี่กัญญาไว้ให้นะครับก็ มาสามปีที่แล้วครับเมื่อสามปีที่แล้วก็ ตอนนั้นผลผลิตยังออกไม่เยอะเนาะพี่เนาะ
ยัง ยังครับยังไม่เยอะ
ยังออกไม่เยอะแต่ว่าให้ดูเรื่องกิ่งพันธุ์นะครับให้ดูเรื่องกิ่งพันธุ์ว่า ตรงนี้เป็นกิ่งพันธุ์ที่ทางสวนเอง อ่าตอนกิ่งจำหน่ายแล้วก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่คุณภาพแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นสายพันธุ์แท้นะครับเป็นสายพันธุ์แท้ของลิ้นจี่นพหนึ่งก็คืออาจจะไปซื้อที่อื่นอาจจะไม่มั่นใจแต่ว่าที่นี่นะครับที่สวนพี่นุชนี่ก็รับรองว่าเป็นพันธุ์แท้จริงๆนะครับก็ ฝากนะครับว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับก็ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับที่เราไปเก็บลิ้นจี่มานะครับก็ยังไงก็ ฝากนะครับว่าใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยด้วย เดี๋ยวผมไปเอาบันไดมาขึ้นต้นนี้ บันไดอยู่ในนี้แหละ ว่าไง ครับผม โอ้ถ้ามันไม่ล่นอย่างเงี้ย ท่าทางมาเขาได้ลวดได้ลายมา ผมมึงมันลงราคาหกสิบบาทเลย เปลี่ยนให้เลยย้ายมาปลูกตรงนี้ เขาซื้อ ไม่อั้นเขาวันนี้
อันนี้แต่ง
ต้นมันไม่ได้น้อย
อันนี้ให้ปุ๋ยเท่าไหร่พี่ ให้ปุ๋ยบ่อยไหมพี่นี่
ปุ๋ยเคมีบ่ครับ
ครับ
เคมีเพิ่นใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดสองรอบ
อืม
ใส่สองรอบ สามสามยี่สิบเอ็ด แล้วก็พ่นทางปุ๋ยทางใบเนี่ยสองรอบ ตอนช่วงมันออกดอก